สวัสดีครับนี่เป็นตัวที่3ครับต่อจาก2ตัวเมื่อกี้นะครับวันนี้ตัวที่3นะครับ รีวิวก่อนส่งมอบนะครับตัวนี้ครับ Audio Technica นะครับรุ่น ATR 2500 X-USB นะครับตัวนี้เสียงดีมากครับขายดีมากครับ วันนี้3ตัวแล้วครับผม ตัวนี้ครับผม นะครับ Audio Technica ครับ ATR 2500 X-USB ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่3ของวันนี้แล้วครับขายดีจริงๆครับ สำหรับร้านสาธิตวิทยุครับผม ชมย้อนหลังได้นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ SATHIT SURAT Channel ครับผมหรือเข้าไปช็อปกันทางช่องทาง Shopee นะครับ พิมพ์ว่าสาธิตสุราษฎร์นะครับ สินค้าเยอะแยะมากมายครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ